ไว้ล่วงหน้าแล้วก็ เขาเรียกว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ประกาศตัวไหนล่ะเนี่ยประกาศที่ขึ้นอยู่ข้างๆจอตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นงานชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นงานชิ้นสุดท้ายแล้วก็ 2 สัปดาห์ข้างหน้าก็จะให้นำเสนอนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มี ให้ทำข้อสอบก่อนเรียนที่ผมประกาศไปเมื่อเช้าน่ะ รหัสก็เลข 6 5 ตัว ใครยังไม่ได้เข้าไปทำก็ไปทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับเรียนออนไลน์ นะครับ แต่ทีนี้จำนวนสไลด์ PowerPoint ผมไม่ได้กำหนดว่าจะต้องสร้างกี่สไลด์นะ ผมแค่กำหนดไว้ว่า ในประกาศนะครับ ผมบอกไว้ว่าจะต้องนำเสนอกลุ่มละ 10 นาทีใช่ไหมครับ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาตรงนี้ข้างๆ ก็จะมีอยู่หัวข้อที่ผมประกาศเอาไว้นะ เมื่อวันที่ 7 กันยานะครับ ต่อไปกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มนี้เอาเรื่องพื้นฐานและอุปกรณ์ เดี๋ยวพื้นฐานอุปกรณ์และวงจรดิจิตอลนะครับ แอปพลิเคชันเราสามารถไป search หาได้เลยนะใน Play Store หรือ App Store นะครับ ไป search หาว่าสะกดอย่างนี้ P P O W E R แล้วก็ P O I N T นะครับ แล้วก็กดค้นหาเลย ชื่อโปรแกรมชื่อเต็มๆ เขาจะชื่อว่า Microsoft PowerPoint เนาะทั้งหมดเลยก็ได้ครับ แต่ก่อนจะสร้างผมแนะนำไม่ว่าใครจะใช้บนมือถือหรือบนคอมผมแนะนำให้กดเข้าไปดูที่คู่มือมันก่อน มันจะเขียนว่าแนะนำการใช้งาน กดเข้าไปดูก่อนครับ เปลี่ยนจากหน้าแรกไปเป็นนี่เลย เมนูที่เขียนว่าการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ใช้สำหรับใส่ลงไปในสไลด์นะครับ ฝากไว้ตรงนี้ ทีนี้มาจับฉลากกัน เดี๋ยวขออนุญาตใช้โปรแกรมมาช่วยในการสุ่มตรงนี้นะครับ กงล้อแห่งกรรม เอ้ย กงล้อสวรรค์ตรงนี้นะครับ พร้อมกัน หมุนครับ let's go ไปครับ ชื่อออกที่ใคร คนแรกตรงนี้ กลุ่มนำเสนอสุดท้ายสัปดาห์หน้านะครับ ชื่อออกที่ใครครับ มาแล้ว กลุ่มของอดิศรชงโค นะครับ อ่ะ หลังจากนี้พิมพ์ชื่อนามสกุล รหัสนักศึกษา แล้วก็กลุ่มเรียนลงมาเลยนะครับ หมดแล้ววันนี้พร 21ธีรพร 22 ครับ ปฐมพร 23 ชูศักดิ์ 24 อัศนี 25 พัทรพงศ์ 26 สุดสิทธิชาติ 27 ฝากไว้ตรงนี้เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการอาชีพนะครับ ผมครูก้องภพเหมือนใจ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์การนำเสนอ โอเคนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ